สวัสดี ลูกๆทุกคน สวัสดีญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สัจธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงสั่งสอนให้เราเข้าใจทุกข์ เข้าใจเหตุเกิดทุกข์ เข้าใจวิธีการปฏิบัติ เข้าไปสู่ความดับทุกข์ ข้อคิดสะกิดใจเช่น สิ่งใดที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ก็ให้เรางดเว้นเสีย สิ่งใดที่เป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวาย ก็ให้เรางดเว้นเสีย สิ่งใดที่เป็นเหตุให้เกิดการ พร้อมเพรียงสามัคคีกัน เราก็เจริญไป สิ่งใดที่เป็นเหตุให้ก่อเกิดความสงบ ร่มเย็นเป็นสุข ในสังคมในตนเองและผู้อื่น ก็ให้เราดำเนินตามหลักธรรมที่ประกอบด้วยสติ ที่ประกอบด้วยสมาธิและประกอบด้วยปัญญา และประกอบด้วยเหตุและผล บุญกุศลและบารมีธรรมทั้งหลายก็เกิดขึ้นจากจิตของเราเข้าไปสู่ความสงบ อกุศลทั้งหลายบาปกรรมทั้งหลายก็เกิดขึ้นกับจิตของเราที่วุ่นวายและสับสน วุ่นวายและฟุ้งซ่านไม่มีประมาณไม่มีที่สุด ดังนั้นเมื่อเรามีสติรู้เท่าเข้าใจชัดกับสิ่งเหล่านี้แล้ว ก็เราควรจะปล่อยวาง เราควรจะตัดสินใจปล่อยวางสลัดสิ่งเหล่านั้นออกไปเพื่อสร้างความสงบและความร่มเย็นให้เกิดขึ้นที่จิตใจของตนเอง ส่วนความสงบร่มเย็นของจิตใจของบุคคลอื่นนั้น เราไม่สามารถที่จะไปทำแทนใครได้ที่จะให้คนนั้นร่มเย็นคนนี้ร่มเย็น เราทำไม่ได้ เราทำได้เฉพาะตน คือตัวเราเองเท่านั้นที่เราจะต้องทำตัวเราเองให้เกิดความสงบ อีกประการหนึ่ง นักปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาท่านกล่าวว่า ให้เราพิจารณาตนว่าตนเองนั้น เป็นต้นเหตุแห่งความสงบและความร่มเย็น หรือตนเองเป็นต้นเหตุแห่งปัญหา คำว่าตนเองนั้นหมายถึงจิตใจของเรา จิตใจของเราเป็นต้นเหตุให้ตัวเราเองเกิดความวุ่นวายสับสน หรือตนเองหรือตนเองเป็นต้นเหตุแห่ง สิ่งที่ทำให้จิตใจของเราสงบร่มเย็น ในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาจึงหมายถึงว่าตนเองนั้นเป็นต้นเหตุแห่ง การค้นหาจิต ค้นหาความร่มเย็นของจิต ค้นหาความสงบของจิตได้ เพราะจิตของเรานั้น พัฒนาด้วยอารมณ์ของสติได้ จิตของเรานั้นพัฒนาจิตของเราได้ เมื่อจิตของเรามีสติเราก็พัฒนาจิตของเราได้ เพราะจิตของเรานั้นต้องการเหตุและผล เพื่อให้ดำเนินไปสู่เป้าหมายแห่ง บุญกุศลและบารมี องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอนเราว่า พุทธบริษัททั้งหลาย ให้เราจงเรียนรู้และเข้าใจถึงคำว่าอุเบกขา ซึ่งแปลว่าการปล่อยวาง การปล่อยวางนั้นไม่ได้หมายความว่าจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไป การปล่อยวางนั้น ต้องมีสติรู้เท่าเข้าใจชัดด้วยเหตุและผล ไม่เอาสิ่งที่กระทบชนิดประเภทต่างๆ ที่ไม่มีเหตุไม่มีผลมาปล่อยวาง เอาความรู้เท่าเข้าใจชัดกับสิ่งที่เกิดดับ ทั้งมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ เมื่อรู้เท่าเข้าใจชัดแล้ว ท่านก็ให้เราปล่อยวาง เมื่อเราปล่อยวางแล้ว จิตของเราก็จะเบาสบาย พระภิกษุสามเณรที่บวชแล้วในพระพุทธศาสนาทุกรูป ทุกรูปทุกองค์ก็ต้องการความสงบสุขในจิตใจของตน ทุกองค์ทุกรูปก็ต้องการความ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดภายในจิตของตน ดังนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์จึงพาเราสร้างบุญกุศลและบารมีเป็นเครื่องประดับชีวิต เครื่องประดับชีวิตของเราทุกคนที่ยิ่งใหญ่มากก็คือความสงบสุข เครื่องประดับชีวิตของเราที่ยิ่งใหญ่มากก็คือมีคุณธรรมและมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ คุณธรรมและบารมีธรรมที่เป็นเครื่องอยู่ของผู้สงบนั้น จะต้องประกอบด้วยสติสมาธิอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นปัญหาวุ่นวายที่มาทำให้สติสมาธิปัญญาไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ทำให้สติสมาธิและปัญญาสร้างความเศร้าหมองให้เกิดขึ้นที่จิตของเรา สร้างความเศร้าหมองให้เกิดขึ้นในวัดของเรา สร้างความเศร้าหมองให้เกิดขึ้นในสังคมของเรา สร้างความเศร้าหมองให้เกิดขึ้นในประเทศชาติบ้านเมืองของเรา จึงเป็นเป้าหมายแห่ง อกุศลธรรมที่เป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งกองทุกข์ทั้งปวง ปัญหาที่เกิดในสังคมของเราทุกวันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากจิตที่ไม่มีคุณธรรม ที่เกิดขึ้นจากจิตที่ไม่มีบารมีธรรม เกิดขึ้นจากจิตที่ มีแต่ตัวตนมีแต่อัสมิมานะ เพราะฉะนั้น พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย พวกเราทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ถือว่าเป็นการโชคดีที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ที่เราได้พบพระพุทธศาสนา ชื่อว่าเราได้พบพระพุทธศาสนา ที่เราได้มีโอกาสฟังธรรม ก็ชื่อว่าเรามีโอกาสได้ฟังธรรม ที่เราได้มีโอกาสปฏิบัติตามธรรม ก็ชื่อว่าเราได้มีโอกาสที่ปฏิบัติตามธรรม ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้เป็นเพียงแค่คำพูด แต่หัวข้อใหญ่ใจความสำคัญนั้น เราโชคดีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ที่รู้ถูกรู้ผิดรู้ดีรู้ชั่ว รู้ควรรู้ไม่ควร แล้วเราก็รักษาความเป็นมนุษย์นั้นเอาไว้ให้ดี เหมือนเกลือรักษาความเค็มของเกลือไว้ สอง ที่เราได้พบพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ก็ทรงสั่งสอนให้เราประพฤติดีปฏิบัติชอบ พระองค์ทรงสั่งสอนให้เราทุกคน มีทานมีศีลภาวนาให้งดเว้นจากการทำบาป อย่างพระองค์ตรัสว่าสัพพปาปัสสะอกรณัง ให้เรางดเว้นจากการทำบาปทั้งปวง สิ่งที่เป็นบาปทั้งปวงเราก็ไม่ทำ สิ่งที่เป็นกรรมทั้งปวงเราก็ไม่พูด สิ่งที่เป็นอกุศลทั้งปวงเราก็ไม่คิด สจิตตประโยชปานัง พระองค์ทรงสั่งสอนให้เราทำจิตให้เป็นกุศล ทำจิตของตนให้ถึงพร้อม แล้วก็ทำชำระจิตของตนให้สะอาดให้ผ่องใส สัพพปาปัสสะอาการนัง ให้เรางดเว้นจากการทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา ยังจิตของตนให้เป็นกุศลให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท สจิตตประโยชปานัง ชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานะสาสนัง ทั้งสามข้อนี้เป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า อันนี้คือประโยชน์ที่เราเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ข้อที่สามประโยชน์เกิดขึ้นจากที่โชคดีก็คือเรามีโอกาสได้ฟังธรรม ธรรมนั้นเป็นความจริงที่มีอยู่ประจำโลก ธรรมนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่ประจำโลกมาตั้งแต่กาลไหนๆเช่น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงบนโลกใบนี้เป็นสิ่งที่เกิดดับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่บนโลกใบนี้เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เรารู้เท่าเข้าใจชัดแต่เบื้องต้นว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทุกสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน เมื่อเรารู้เท่าเข้าใจชัดกับธรรมชาติตัวนี้แล้ว เราจะไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เกิดดับประจำโลก เราไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่ยกย่องสรรเสริญ เราก็ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่นินทาว่าร้ายซึ่งกันและกันทั้งหมด แต่เรายินดีในจิตของตนเองที่รู้เท่าเข้าใจชัดแล้วก็ปล่อยวางในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ รู้เท่าเข้าใจชัดแล้วก็รักษาไว้ในสิ่งที่จิตของเรารู้ว่าเป็นประโยชน์เราก็รักษาไว้ เมื่อเรารู้ตัวเอง เมื่อเราเข้าใจตัวเองว่าเราทำสิ่งนั้นเพื่ออะไร เมื่อเรารู้ตัวเอง เมื่อเราเข้าใจตัวเองว่าเราปล่อยวางสิ่งนั้นเพื่ออะไร เมื่อเรารู้สิ่งที่เราทำได้ เรารู้สิ่งที่เราปล่อยวางได้ ชื่อว่าสุดยอดแห่งความรู้ชัดในสิ่งที่เกิดดับประจำโลก ชื่อว่าสุดยอดแห่งความรู้ชัดในสิ่งที่ไม่เที่ยง ถือว่าสุดยอดแห่งการรู้ชัดกับสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป เรียกว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้อที่สี่ โชคดีที่เราได้ปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธองค์ ธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเริ่มต้นตั้งแต่การฝึกสติ เพราะจิตของเราทุกคนฝึกได้ คนฝึกได้ แต่ถ้าเราปล่อยจิตของเราให้หลงไปตามสัญญาอารมณ์ที่ปรุงแต่ง หลงไปตามสัญญาอารมณ์ที่นึกคิด จิตของเราก็ไม่มีสติกำกับ มันก็ไหลร่วงไปในสิ่งที่มีประโยชน์และในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าต้องการให้จิตของเรานั้นอยู่ในขอบเขตแห่งธรรม อยู่ในขอบเขตแห่งอริยธรรม คือมีสติมีสมาธิมีปัญญากำกับอารมณ์ของจิต มีสติมีสมาธิปัญญาควบคุมพฤติกรรมของจิต มีสติมีสมาธิและปัญญาแยกแยะเหตุและผลกับสิ่งที่ตาเห็นกับสิ่งที่หูได้ยินกับสิ่งที่จิตคิดทั้งหมด เมื่อสติสมาธิปัญญาเข้ามาควบคุมและกำกับพฤติกรรมของจิตอย่างนี้ได้แล้ว ก็จะทำให้จิตของเรานั้นมีความสงบร่มเย็นและเป็นสุข ด้วยเหตุนี้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ในปีนี้หลวงพ่อมีอายุวัฒนมงคลครบ เจ็ดสิบสอง ปี หก รอบ เป็นอายุวัฒนมงคลที่อยู่ได้มาถึงหกรอบ เจ็ดสิบสอง ปี ถือว่ามีบุญนะโยมไม่ใช่ธรรมดานะ ถือว่ามีบุญ ดังนั้นหลวงพ่อต้องการจะสร้างบุญนี้เพิ่มเติมให้เข้มแข็งและแข็งแรงมากขึ้น หลวงพ่อจึงประกาศให้ลูกศิษย์ทุกคนทราบว่าปีนี้หลวงพ่องดเว้นการจัดบุญถวายวันเกิด เพื่อให้ความ สงบเรียบง่ายของจิตของหลวงพ่อจะได้ไม่ต้องกังวลกับงานต่างๆแล้วก็อนุโมทนากับลูกศิษย์พุทธบริษัททุกคนที่ ตั้งจิตตั้งใจที่จะร่วมกับหลวงพ่อจัดบุญทำบุญถวายอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อ หลวงพ่อขออนุโมทนาบุญกุศลที่ลูกๆทุกคน น้อมจิตตั้งใจที่จะจัดบุญถวายวันเกิดหลวงพ่อ หลวงพ่อขออนุญาตลูกๆทุกคนว่า วันเกิดของหลวงพ่อหลวงพ่อขออยู่อย่างความสงบอยากอยู่อย่างสงบสุขไม่ต้องไปทำบุญวันเกิดอะไร แล้วก็อีกประการสำคัญ คนเราก็เกิดตายทุกวันวันไหนก็เกิดได้วันไหนก็ตายได้ไม่มีอะไร จึงประกาศให้ลูกๆทุกคนทราบว่าปีนี้หลวงพ่อไม่ทำบุญวันเกิดปีนี้หลวงพ่อยกเลิกการทำบุญวันเกิดเพราะว่าพิจารณาแล้วว่า อายุก็สมบูรณ์พูนสุขมาจนถึงป่านนี้แล้วก็ควรจะหาความสงบให้กับตนเองให้มากขึ้นในวันเช่นนี้ จึงขออนุโมทนาบุญอนุโมทนากุศลกับลูกๆทุกคน ขอให้ลูกๆทุกคนจง ประสบความสุขความเจริญขอให้ทุกคนจง นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็จงสำเร็จในสิ่งนั้น ด้วยอานุภาพคุณพระพุทธเจ้า <coughs> ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครองลูกๆทุกคน ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าขอให้พระธรรมนั้นจงไปสิงสถิตอยู่ในจิตของลูกๆทุกคนขอให้ลูกทุกคนนั้น จงประสบความสุขกายสบายใจชนะภัยมารชนะศัตรู แล้วก็มีความสงบมีความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิต ขอให้ลูกๆทุกคน ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ได้พบพระพุทธศาสนา ที่ได้มีโอกาสฟังธรรมที่ได้มีโอกาสปฏิบัติตามธรรมถือว่าพวกเราทุกคนโชคดี ถือว่าพวกเราทุกคนมีบุญวาสนาบารมีที่ได้เกิดมาเป็นพระพุทธศาสนา ขออนุโมทนาสาธุการกับลูกๆทุกคน ขอให้ลูกๆทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญและสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ